รัสเซียถล่มกรุงเคียฟรอบใหม่ไฟฟ้าดับครึ่งประเทศ วันที่ 23 พฤศจิกายนค่ะ BBC รายงานว่าความคืบหน้าของสงครามในยูเครน ยูเครนถูกขีปนาวุธรัสเซียโจมตีอีก ส่งผลให้ทั้งเมืองลิฟทางตะวันตกของยูเครนไม่มีกระแสไฟฟ้า ขณะที่โครงสร้างพื้นฐานสำคัญในกรุงเคียฟถูกโจมตีเช่นกัน และเจ้าหน้าที่กรุงเคียฟระบุว่าพลเรือนเสียชีวิต 3 รายค่ะส่วนกองทัพอากาศของยูเครนระบุว่าขีปนาวุธ 70 ลูกถูกยิงมาจากรัสเซีย โดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนยิงสกัดขีปนาวุธ 51 ลูก และมีโดรนรัสเซียอีก 5 ลำ แต่การโจมตีครั้งล่าสุดสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ต่อโครงสร้างพื้นฐานทั่วยูเครน โดยเอเนอร์โฮอะตอมรัฐวิสาหกิจพลังงานของยูเครนระบุว่าปฏิกรณ์นิวเคลียร์ 3 เครื่องไม่เชื่อมต่อกับเครือข่ายภายนอก เนื่องจากกระแสไฟฟ้าดับ ด้านนายวิตาลีคริชโคนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟระบุว่าหลายพื้นที่ของเมืองหลวงไม่มีน้ำประปาและกระแสไฟฟ้าโดยสิ้นเชิง ขณะที่นายอันดรีซาโดวี นายกเทศมนตรีของเมืองลิฟระบุว่าเด็กๆถูกนำเข้าที่พักพิงพร้อมครูของเด็ก และเรียกร้องให้ผู้ปกครองอย่ามารับลูก จนกว่าสัญญาณเตือนภัยการโจมตีทางอากาศจะสิ้นสุดลงค่ะ ขณะที่หน่วยงานฉุกเฉินยูเครนระบุว่าทารกแรกเกิดเสียชีวิตหลังขีปนาวุธโจมตีหน่วยคลอดบุตร ทั้งนี้รัสเซียถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้โจมตียังไม่มีการออกมาให้ความเห็นใดๆต่อการโจมตีครั้งนี้ อย่างไรก็ตามรัสเซียค่ะเพิ่งเพิ่มการโจมตีเครือข่ายพลังงานยูเครนเสียหายเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศ ส่งผลให้ประชาชนยูเครนหลายล้านคนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ ขณะที่อุณหภูมิลดลงในฤดูหนาวค่ะ